ทีมไทยกดดันเรามือเซตสหรัฐพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนเจออิตาลีวันนี้ ลั่นพวกเธอเป็นแบบนั้นจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ จากกรณีควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งทีมชาติไทยนะคะพ่ายให้กับสหรัฐอเมริกาไปด้วยสกอร์ 0-3 เซตค่ะ ด้วยคะแนน 13-25 16-25 และ 18-25 แพ้ 2 นัดติดต่อกันในรายการนี้มี 0 คะแนนค่ะ หลังจบเกมนะคะ ลอเรน คารินีมือเซตของสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้เปิดเผยว่า ส่วนตัวฉันนะ ทีมไทยเป็นทีมโปรดของที่ฉันชอบและเล่นด้วย พวกเธอคือพกความสุขและความสนุกมาแบบล้นเหลือ ซึ่งมันเผื่อแผ่มาถึงเราด้วย ฉันไม่รู้แต่พวกเธอเป็นแบบนั้นจริงๆ ที่เราแข่งกับทีมไทย พวกเราก็ทำได้ดีมาก และมีสมาธิที่ดี โดยเฉพาะในเซตที่ 2 และ 3 ตอนที่ไทยกดดันเรา แต่เราดึงมันกลับมาได้และโฟกัสที่เกมของเรา ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า เห็นแบบนี้แล้วไทยนี่เป็นลูกรัก และหลายๆชาตินะคะ ต่างชื่นชอบ เวลาที่ไทยเล่นนะคะ จะสังเกตได้เลยค่ะว่า ไทยมักจะมีรอยยิ้มเสมอ ไม่ว่าเกมเกมนั้นจะแพ้หรือว่าจะชนะ อีกหนึ่งความน่ารักของทีมสหรัฐอเมริกาค่ะ ยังอวยพรให้สาวไทยของเราโชคดีในการแข่งกับอิตาลีด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เราจะไม่พูดถึงกันไม่ได้เลยค่ะ สำหรับการกลับมาของนุสราต้อมคำนะคะ สำหรับเกมที่ผ่านมาค่ะ ถือเป็นการกลับมาช่วยทีมชาติไทยของซาร่านุสราต้อมคำอีกครั้ง หลังสุดท้ายนะคะ เคยเล่นให้ทีมชาติเมื่อปี 2021 ในศึกเนชั่นลีกชุดเฉพาะกิจ อย่างไรก็ตาม เกมนี้นะคะ แฟนลูกยางทั่วโลกและไทยต่างชื่นชมท่าเซตของนุสราค่ะ แอคชั่นการเซตทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้จะเป็นจังหวะแก้ไขก็ตาม บอลแรกรับมาไม่เข้าจุด แต่ยังสามารถเซตบอลให้เพื่อนได้ ทำให้แฟนลูกยางเวียดนามนะคะ ต่างนำท่าเซตนี้ไปโพสต์ในกลุ่มพร้อมข้อความว่า การเซตของเธอดู damage แผ่รังสีมากๆ อีกทั้งยังชมว่าความยืดหยุ่นของร่างกายเปรียบเสมือนอายุ 20 ปี สมกับเป็นตำนาน และอีกหนึ่งคนค่ะที่เราต้องชื่นชมเลยนะคะสำหรับเกมดังกล่าวค่ะ มีจังหวะที่ทำให้แฟนลูกยางทั่วโลกและชาวไทยตะลึงอีกครั้ง คือจังหวะหันหลังบล็อกของชมพู่พรพันธ์เกิดปราด ดวลบล็อกเดี่ยว ตัวต่อตัวกับเคซี่โรบินสันหัวเสาสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะเป็นแต้มของทีมชาติไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องมาเจอกับทีมชาติอิตาลีค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าอันดับก็คือโหดเหมือนกันนะคะ อิตาลีอยู่ในอันดับ 5 ของโลกค่ะ แม้จะไม่มีอุยโกนูก็ยังโหดอยู่ดีค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะพามา เทียบสถิติไทยกับอิตาลี ซึ่งผลการแข่งขันทั้งสองนัดแรกนะคะ สาวไทยของเราค่ะ ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ ซึ่งเธอนะคะพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนี 3 เซตรวด แล้วยังมาพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอีก 3 เซตรวดในนัดที่ 2 ซึ่งในนัดนี้นะคะ เป็นการแข่งขันนัดที่ 3 ค่ะ พวกเธอจะต้องพบเจอกับทีมชาติอิตาลีในวันที่ 19 กันยายนนี้นะคะ ก็คือวันนี้ค่ะ เวลา 19:30 น.ก่อนจะเริ่มการแข่งขันค่ะ ทีมงาน เอเอ็นเอ็น Sports Like จะพาไปวิเคราะห์ข้อมูลสถิติและอันดับโลกระหว่างไทยกับอิตาลีนะคะ เพื่อดูความเป็นไปได้ว่าฝ่ายไหนจะมีโอกาสเก็บชัยชนะไปได้มากกว่ากัน ถ้านับสถิติย้อนกลับไป ทั้งสองชาติเคยเจอกันอยู่หลายครั้งค่ะ ซึ่งการพบกัน 5 ครั้งหลังสุด ลูกยางสาวไทยไม่เคยคว้าชัยได้เลยในตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งหากย้อนไปตอนที่ทีมชาติไทยสามารถปราบทีมชาติอิตาลีได้ ต้องย้อนไปถึงปี 2019 เลยทีเดียวค่ะ วันที่ 30 พฤษภาคม 2023 ทีมไทยแพ้อิตาลี 2-3 เซต 26-24 17-25 29-27 28-30 และ 11-15 ในศึกเนชั่นลีก วันที่ 3 กรกฎาคม 2022 ทีมไทยแพ้อิตาลี 0-3 เซต ด้วยคะแนน 20-25 15-25 และ 14-25 ในศึกเนชั่นลีก วันที่ 20 มิถุนายน 2021 ทีมไทยแพ้อิตาลี 1-3 เซต ด้วยคะแนน 35-33 21-25 25-27 และ 20-25 ในศึกเนชั่นลีก วันที่ 22 พฤษภาคม 2019 ทีมไทยแพ้อิตาลี 0-3 เซต ด้วยคะแนน 13-25 17-25 และ 24-26 ในศึกเนชั่นลีก และวันที่ 18 พฤษภาคม 2019 ทีมไทยแพ้อิตาลี 0-3 เซตเช่นเคยค่ะ ด้วยคะแนน 20-25 18-25 และ 14-25 ค่ะ จากข้อมูลจะเห็นได้ว่าไทยยังไม่เคยเอาชนะอิตาลีในรอบ 4 ปีหลัง ซึ่งจุดเด่นของสาวอิตาลีนะคะ ก็คือการเล่นที่เฉียบคม ทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยเฉพาะเกมรับที่ทัพสาวอิตาลีสามารถทำคะแนนได้จากการบล็อกมากถึง 10 คะแนน ไทยชนะอิตาลีได้ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2019 อย่างไรก็ตาม หากถึงเกมที่สาวไทยสามารถปราบอิตาลีได้อย่างราบคาบ คงหนีไม่พ้นในการแข่งขัน volleyballworld กลางปี 2017 ซึ่งในครั้งนั้นสาวไทยนะคะบุกตบเอาชนะไปได้ถึง 3 เซตรวดเลยทีเดียว ข้อมูลณวันที่ 18 กันยายน 2566 เวลา 10:30 น.นะคะ การเทียบอันดับโลก ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอิตาลีนะคะ ทีมชาติไทยของเราค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลกเช่นเดิม มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 203.37 คะแนน ทีมชาติอิตาลีค่ะ อยู่ในอันดับที่ 5 ของโลก มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 346.56 คะแนน และเมื่อเทียบสถิติคะแนนสะสมกันแล้วนะคะ สาวไทยมีคะแนนตามทีมชาติอิตาลีมากกว่า 123.19 คะแนน และอันดับห่างกันถึง 9 อันดับเลยทีเดียว และถ้าสาวไทยนะคะ สามารถคว้าชัยในนัดนี้ได้ ก็จะได้คะแนนขึ้นอย่างมากแน่นอน เดี๋ยวเรานะคะมาฟังโปรแกรมนัดที่เหลือของสาวไทยกันค่ะ วันที่ 19 กันยายน 2566 ไทยพบอิตาลีเวลา 19:30 น.วันที่ 20 กันยายน 2566 ไทยพบโปแลนด์เวลา 22:30 น.วันที่ 22 กันยายน 2566 ไทยพบสโลวีเนียเวลา 19:30 น.วันที่ 23 กันยายน 2566 ไทยพบเกาหลีใต้เวลา 19:30 น.และวันที่ 24 กันยายน 2566 ไทยพบโคลัมเบียเวลา 19:30 น.อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเราในแมตช์ที่เหลือด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะ แอดก็จะเชียร์สาวไทยของเราเสมอค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ